เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ วันนี้ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยก็ได้กลับมา พาพี่น้อง ไปพบกับ ครอบครัวกำพร้าครอบครัวหนึ่งนะครับคือครอบครัวสาเมาะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลตะโลกกะโปอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีหมู่ที่2นะครับ อยู่ในสวนมะพร้าวเนี่ย เยอะแยะนะครับ วันนี้ ครอบครัวนี้มีพี่น้องกันอยู่สามคน สี่คนนะครับมีพี่น้อง4 คน2 แม่1 พ่อ2 แม่ นะครับ ก็ แม่ ถ้าพี่น้องไม่เห็น ของจริงก็คงจะ อธิบายลำบากนะเดี๋ยวพี่น้องตามผมไปพบกับครอบครัวสาเมาะ ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ที่อำเภอ ยะหริ่งจังหวัดปัตตานีตำบลกะโลตะโปนะครับตำบลตะโลกะโปนะครับเชิญครับ <laughs> เชิญครับเชิญครับ มาพบ พร้อมๆกัน สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่อันนี้เด็กกำพร้าหมดเลย
ไม่จริง
เดี๋ยวแนะนำตัวกันนิดนึงนะครับวันนี้ เดี๋ยวเนี่ยอยากให้น้องๆครอบครัวกำพร้านะครับเดี๋ยว เราพี่น้องทางบ้านกำลังชมอยู่นะเนี่ย พี่น้องทางบ้านกำลังชมอยู่ นะ คนเดี๋ยวให้ผู้ปกครองนะครับคือคุณ
รุสมีนีค่ะ
รุสมีนี
มะแซ
มะแส <laughs> ผมไม่รู้นามสกุลอะไรแต่ผมแค่ก็พูดเองนะรุสมีนี มาแซนะครับซึ่งเป็นผู้ปกครองดูแล เด็กกำพร้าทั้ง4 คน
ค่ะ
เรานี่ได้ข่าวว่าบ้านนี้มี2 แม่
2 แม่
1 พ่อ
1 พ่อ
คนไหนเราลูกของเราคนไหน
ไม่มีลูกเป็นพี่สาวคนโต
เราไม่มีลูก
ค่ะไม่มีลูก
แล้วแม่ใครคน
แม่อีกคนนึงเขาอยู่บ้านเขาก็หย่ากันตอนที่ยังไม่ได้คลอดคนนี้
อ๋อเราก็รับเป็นผู้ดูแลเด็กกำพร้าทั้งหมดเลย4 คน แหมแล้วก็ ไหนคนโตแนะนำชื่อสิลูกชื่ออะไร
ฮาซันสาเมาะ
ฮาซันสาเมาะ เอ๊ะบางท่านบอกว่าเฮ้ยฮาซันสาเมาะที่เคยเห็นใส่กะปิยอ ท่องจำอัลกุรอาน ที่หนึ่งของประเทศไทย อ่ะ อันนี้ไหม นี่วังฮาซันนะครับ <laughs> นะ เพราะว่าที่ผมจำเป็นต้อง เน้นที่ตำบลและอำเภอเนี่ยเพราะว่า ทางศาลจังหวัดเราเนี่ยชื่อและนามสกุลเนี่ยเหมือนกันเยอะนะครับ อันนี้เป็นน้องฮาซันสาเมาะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลตะลกกะโปอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะครับ ครอบครัวสามะสาเมาะสาเมาะนะครับอันนี้น้องอะไรนะ
นายนามพ่อ
มองนี่ลูกสุไฮลาสาเมาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก เอานิ้วขึ้นมาเลยลูกนับ11อยู่ชั้นอะไรแล้วครับ ชั้นป .5 แล้วหนูว่าลูก
Nama boya นัจวา
นัจวาสาเมาะเรียนโรงเรียนเดียวกันป่ะ
โรงเรียนเดียวกันค่ะ
โรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนอะไรก็
หนูอิสลามภูมิปอนอภูมิอยู่ฝั่งขนุนนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค แล้วก็
นี่ไม่ทันเนี่ยพอ
อาเดะชื่ออะไรลูก
Nama apa? Nama apa? Zulkarnain ya.
ศูนย์กอดไน
Zulkarnain sama.
พูดชัดเนี่ย แม่ <laughs> ศูนย์กอดไนนะสาเมาะโอเค อายุเท่าไหร่แล้วลูก
2 ปี
เข้าเรียนยังไม่เข้าใช่ไหม
ยังเข้าปีนี้
แล้ว เราเป็นผู้ปกครองดูแลลูกกำพร้าเนื่องจากว่าแม่เขาแม่สองคนแม่สามคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้แม่เขา
ยังอยู่
ยังอยู่แต่ว่าไม่ได้ดูแลแล้ว เราก็เลยดูแลลำบากไหมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั่งเป็นหลานแล้วกันนะเลี้ยงหลานแต่เหมือนลูกอ่ะ
น้องแล้วนี่น้องสาวแล้วนี่
สี่คน
น้องนี่
เป็นน้องเรา
เราเป็นพี่สาวคนโต
อ๋อมาโหผมมึนไปหมดแล้ว
พี่สาวคนโตเลี้ยงน้องๆเลยนี่
ก็เป็นไงก็เป็นผู้ปกครองแล้วเป็นไงเหนื่อยไหมดูแลเนี่ย
ค่ะ ก็เหนื่อยบ้างแต่ก็มีความสุข
มีอาชีพอะไรครับ
ค้าขายค่ะ
ขายอะไรเอ่ย
ขายนาผลไม้ขายแตงโมอยู่สามแยกทางไปตะลุกกับโป
อะไรแล้วผมไม่เคยได้กินเลยเนี่ยจะได้กินไหมวันนี้มาอะไรเนี่ยผลไม้
ขายแตงโมค่ะ
เหรอ
แตงโม
แตงโมแล้วขายดีไหม
ก็อารามดีละขายดี
แต่ผลไม้ขายดีนะ
ค่ะช่วงหน้าร้อนช่วงเดือนบวชเมื่อก่อน ขายดี
ก็ แล้วรู้ไหมแล้วที่เราขายดีเนี่ยเพราะอะไร
รู้สกีเด็กกำพร้านี่เขาเลี้ยงเราเลี้ยงเขาไง
โอ้โหเนี่ยเยี่ยมมากเลยนะ กี่ใครดูแลเด็กกำพร้าเนี่ยเราจะให้
ค่ะ
ครับผมเห็นมาเยอะแล้วนะ ใครที่เอื้อเฟื้อเด็กกำพร้าดูแลเด็กกำพร้าเราจะให้
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ให้เป็นตัวเงิน นะ
เดี๋ยว
อาจจะไม่ให้เป็นเงินเป็นทองอาจจะให้เป็นเรื่องจิตกับจิตใจนะมีความสุข
ค่ะ
เผื่อเราจะให้ริสกีละไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะใช่ไหมฮาซัน ก็ เด็กๆไปโรงเรียนเราก็ดูแลหมดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ใช้วันหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
เก็บไปโรงเรียนวันละ30 บาทบางทีก็20 บาทฝากด้วยฝากกับคุณครูวันละ10 บาท
รวมๆแล้วที่ไปโรงเรียนใช้หมดทั้งหมดเท่าไหร่
ถ้าตอนเช้ารวมกับอาหารเช้าก็100เช้าหนึ่ง
100วันละ 100 เฉพาะตอนเช้า
วันละ100ตอนเช้า 2 คน แต่ว่าคนเล็กเขาฝาก20 บาท
แล้วทั้งวันใช้เท่าไหร่
ทั้งวันก็300-400แล้วรวมกับข้าวก็อยู่กันประมาณ12 คนที่บ้านหลังนี้อยู่นี่
ที่ให้เอกสารผมมาเมื่อกี้นะทั้งหมดนะอยู่นี่หมด
ที่ให้เอกสารนี่คือพี่น้องหมด
อยู่นี่หมด
แล้วก็รวมกับสามีน้องสะใภ้แล้วก็อยู่นี่หมด
อ๋อ เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันอยู่กันกี่คนนะ
12 คน
12 คนไปดูที่ว่าบ้านเขาใหญ่โตมโหฬารแค่ไหน อยู่ตั้ง12 คนแล้วดูคนอยู่เนี่ยตัวไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
มาแยกไปนอนข้างบนนั้น2 คนแล้วไม่พอไหม
ไหนบ้านนู้นน่ะเหรอ
นะนั่นเป็นบ้านของคุณป้าป้าเสียแล้ว
อ๋อ
อ๋อแล้วก็น้องชายขึ้นไปนอนบนบ้านนั้น2 คน
เดี๋ยวก่อนที่ไปดูบ้านนะ
ค่ะ
อยากให้พี่น้องที่เขาดูรายการอยู่อะ ช่วยเหลือ เด็กๆกำพร้าเราเนี่ยหลานน้องๆกำพร้าเนี่ย ให้ช่วยอะไรบ้าง อยากให้พี่น้องช่วยอะช่วยอะไร
เป็นทุนการศึกษาเนาะ เป็นทุนการศึกษาอะไรมัน
ทุนการศึกษา
อ๋อ
กินได้ไหมทุนการศึกษานี่กินได้ไหม แต่ว่าอนาคตเพื่ออนาคตเขาใช่ไหม
ค่ะ
ให้ได้เรียนเนี่ยเพื่ออนาคตของพวกเขา
ค่ะ
จะได้ทำเรียนสูงๆจะได้ทำมาหากิน ไม่ลำบาก
ค่ะ
นะแต่จริงๆแล้วการศึกษาเนี่ยก็ไม่ได้การันตีเรื่องอาชีพเพียงแต่ว่า สามารถให้เขาเป็นคนดีได้มีความคิดก้าวหน้านะ ก็ ช่วยเหลือสังคมได้ในอนาคตส่วนเรื่องริสกีนั้นก็อยู่ที่เราขยันหรือเปล่าในอนาคต เราก็เรียนไม่สูงแต่เราขยัน ใช่ไหมเราก็ให้ริสกีแล้วเราดูแลเด็กกำพร้าช่วยเหลือ ก็ นะครับพี่น้องก็อันนี้ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ในบรรยากาศ ต้นมะพร้าวเคยลูกมะพร้าวตกใส่หัวมั้งไหม
ไม่เคยเลย
ต้นสูงๆนั่นเลยเนี่ยมะพร้าวเยอะกำลังออกเลยเนี่ย แล้วเก็บยังไงเนี่ย นี่ของเรามั้งป่ะต้นมะพร้าวเนี่ย
นี่ไม่กี่ต้นเนี่ยแค่นี้เอง
แล้วที่เราเยอะเลยเนี่ย
ไม่แค่นี้นะ
กี่ไร่ ฮะ
คือเขาไม่ใช่ของพ่ออย่างเดียวเขาก็มีสี่พี่น้องเขาแบ่งสีนี่
อันนี้คือเป็นบ้านของเราเลยไม่ได้เช่าที่ไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้เช่าที่เป็นที่ดินของพี่คุณน้าคุณป้าแต่ว่าเราต้องจ่ายเขานี่
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ที่ของเขาไง ถ้าผู้ชายก็เราต้องจ่ายเขา40,000ถ้าผู้หญิง20,000นี่จ่ายไม่หมดเลย
นะ
เพราะว่าคุณพ่อเสียพ่อสร้างบ้านตรงกลางไง เราจะอยู่ที่เขาเราก็ต้องจ่ายเป็นของคุณลุงคุณป้านั่นแหละ
ครับแล้วก็นี่ก็อยู่กันเนี่ยนี่ก็อยู่บ้านหลังนี้กันหมด
อยู่บ้านหลังนี้กันหมด
โหใส่ห้องเยอะเว้ย
ห้องมีห้องเดียวเอง <laughs> ก็นอนข้างนอกกินตรงนั้นนอนตรงนั้นแหละ
คุณพ่อเป็นอะไรเสียไป 2-3 ปีแล้วเห็นดู
คุณพ่อเสีย2 ปีได้แล้วป่วยมันเป็นเพราะเนื้องอกในท้อง
อ๋อ ก็คือ
แกป่วยอยู่8 เดือนทำงานไม่ได้
ก็เกี่ยวกับอาจจะเรื่องสูบบุหรี่ด้วยอะไรด้วยนะ
ประมาณนั้น
เพราะว่า ในใบมรณบัตรเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะเกี่ยวกับโรค
ตับ
เกี่ยวกับเรื่องสูบบุหรี่ด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ แหมถ้าย้อนกลับมาได้ก็บอกแกนะอย่าเพิ่งจะสูบนะ
<laughs> บอกตลอดไม่ใช่
แล้วก็แล้วแม่แล้วคุณแม่เสีย
คุณแม่นี่ เหมือนหมอบอกว่าเหมือนโรคหัวใจอ่ะคือชักแป๊บเดียว
อ๋อแต่เสียกับคุณพ่ออีก
เสียของคุณพ่อ7 ปีได้อ่ะ
อ๋อแล้วคุณพ่อมีก็มีภรรยาใหม่อีกคนนึง
มีภรรยาใหม่นี่ก็หย่ากับเขาหย่ากับภรรยาภรรยายังท้อง6 เดือนนั่นแหละที่เขาคลอดพาน้องมาให้เราเลี้ยง
อ๋อ อ๋อ
เขาแม่เลี้ยงเขาก็มีลูก
ไม่เป็นไรนะ เขาพาลิสกีมาให้เรา
ค่ะ
นะพาเด็กให้เราได้เลี้ยงได้ดูแลอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ที่พักอาศัยของพี่น้องทั้งหลายเนี่ยอยู่ในวัยกำพร้า4 คนแล้วก็เลยวัยกำพร้าแล้วแต่ว่าเลี้ยงดูน้องๆกำพร้า
ค่ะ
อยู่กัน10 กว่าคนเนี่ยในบ้านหลังหนึ่ง พี่น้องอาจจะจินตนาการตรงนู้นก็หลังหนึ่งนะ อันนั้นก็เป็นหลังที่ ดูดีที่สุดแหละนะหลังนู้น
แบ้
นะครับ
แบ้
อันนี้ก็เป็นประตู บ้านก็ เข้าทางเดียวครับพี่ นะไม่ได้เข้าหลายทางอยู่กัน10 กว่าคนนะถ้าออกพร้อมกันเนี่ยออกไม่ได้ <laughs> นะ นี่ก็แบ่งสัดเป็นส่วน ก็พออยู่กันได้นะ พี่น้องอยู่กัน10 กว่าคน แต่ด้วยกับว่าพี่น้องรักกันนะหายากนะที่อยู่กันเยอะๆแล้วทั้งที่บ้านพักอาศัยก็ไม่ได้ใหญ่โตแต่อยู่กันหลายครอบครัวแสดงว่าพี่น้องรักกันดี นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งถึงจะ คับแคบในเรื่องที่อยู่อาศัยแต่ว่าเรื่องกำลังใจ เรื่องความสบายอกสบายใจ ผมเชื่อว่า เขามีความสุขเต็มที่นะที่ถึงแม้จะที่อยู่จะคับแคบแต่หัวใจกว้างขวาง นะ ก็อันนี้ ก็ขอให้เราได้รักษา สภาพของความเป็นพี่น้องความ รักใคร่กลมเกลียวกันแบบนี้ตลอดไปสำหรับครอบครัว สาเมาะครอบครัวนี้นะครับ ดูนะฮะก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ว่าอยู่กันได้ อันนี้ก็เป็นครัวนอนตรงไหนกันบ้างเนี่ย
นอนตรง
นอนกันทุกพื้นที่ ที่ว่าง
ที่ว่าง บ้านข้างหลังนู้นก็คุณพ่อสร้างก่อนแกจะเสียพอแกเสียก็ไม่มีทุนจะสร้างไงกะว่าจะทำห้องให้น้องๆอะไร
ครับ
อยู่ข้างหลังนั้น
แล้วก็itu ซ่อมคันนั้นก็เป็นเงินของรัฐบาลส่ง
ผู้ใหญ่บ้านให้20,000ทำทุนด้วยจะสร้างห้องให้เด็กๆ
อันไหน
ตั้งแต่พ่อเสียก็ยังไม่ได้สร้างเลย
อยู่ที่ไหน
นี่ข้างๆนี้ นั่นห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำอ่ะ
นึกว่าสร้างให้20,000
ไม่ข้างๆนี้ยัง
ไหนยีไปดูดิ
ไง
อ๋อต่อไปข้างๆ
จะทำห้องเพราะว่าอยู่กันหลายคนว่า
อ๋อจะทำเป็นห้องขยายห้องมาให้จะได้อยู่กัน พออยู่ได้กัน
ค่ะ
ให้สบายขึ้นว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ก็ขาดฝา ขาดอิฐ ประตูหน้าต่าง ฮะ ก็คงไม่ทุบหรอกมั้งเขาคงจะทำประตูเข้าเป็นห้อง
เขาจะทำประตูเข้าทำเป็นห้อง
เขาอาจจะเจาะประตูหรือว่าเข้าตรงนี้เลยประตูหรือว่าอะไรมันก็มัน มาต่างก็ไม่มีแล้ว ที่นี่เขาติดแอร์ธรรมชาติเขาจะไม่ติดหน้าต่าง <laughs> นะฮะพี่น้องนี่ก็คือเป็นสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริงของครอบครัวกำพร้าและหลายครอบครัวนะครับที่อยู่ กันตามลำพังอยู่กันแบบพี่น้องแล้วก็คุณพ่อไม่มีคุณแม่ไม่มี ก็ทำมาหากินก็ดูแลกันไป มีก็สร้างไม่มีก็หยุด อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าพี่น้องมีปัจจัยเหลือต้องการจะเสริมจะสร้างส่วนที่ ยังค้างอยู่เนี่ยซึ่งดูแล้วก็ไม่เท่าไหร่ ครับให้แล้วเสร็จพี่น้องก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับก็เรายินดีที่จะเป็น ผู้ประสานงานแล้วก็ รวบรวม ที่พี่น้องบริจาคมาให้กับครอบครัวสาเมาะครอบครัวนี้นะครับเพื่อให้ ตรงเนี้ยเป็นห้องห้องหนึ่งเป็นบ้านหลังหนึ่งอ่ะ ให้ได้แล้วเสร็จนะครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
ครับ นอกจากส่วนนี้แล้วนะก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก อันนี้นะครับพี่น้อง อันนี้คือ ห้องน้ำเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้ ผนังฝ้าก็ไม่มีนะโล่งๆเชิญครับ พาพี่น้องมาชมไม่ใช่ว่าโอ้โหชมแล้วพี่น้องจะบอกโอ้โหทำไมไปเอาสิอันนี้เราให้ของให้พี่น้องได้เห็น ของจริงๆที่ครอบครัวกำพร้า ใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่นะพี่น้องไม่ใช่ว่าเป็นห้องน้ำร้าง นะใช้กันอยู่แล้วผู้หญิงทั้งนั้น ที่มาใช้ห้องน้ำมีฮาซันนั่นเอง ผู้ชายฮาซันก็คงไม่มาใช้ฮาซันก็คงเข้าป่า นะเนี่ย ดูแม้กระทั่งถังนะ กระทั่งถังเนี่ย ก็ยังมีสภาพแบบนี้เลยความที่แบบว่า อะไรที่เขาคิดว่า ในห้องน้ำเนี่ยใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน โอเคนะครับพี่น้องครับก็ อยากให้ช่วยกันนะ ถ้าเห็นความสำคัญในเรื่องสุขลักษณะของ ครอบครัวเด็กกำพร้าก็ สามารถสนับสนุนและก็บริจาคกันเข้ามาได้นะครับให้ทางทีมงานมูลนิธิศรัทธาชน ได้มาช่วยกันปรับปรุงที่อยู่อาศัย ของน้องๆกำพร้าให้ได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนำบิลละเราจะตอบแทนให้พวกท่านมากกว่าที่ท่านบริจาคอีกนะครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ผู้ทรงอภัย ฉันได้รักจากท่านนบีคือวิธีของผู้เกรียงไกรโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่
วันนี้มูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับโดย รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยาติมทีวีนะครับ ก็ได้มา เยี่ยมครอบครัวสาเมาะซึ่งอยู่ตำบล ตะลุกกับโปอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีในวันนี้เราก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้ง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นของเยี่ยมแล้วกันนะฮะมาเยี่ยมเยียนกันนะ อย่างน้อยๆมาพบปะกันก็มีของมาเยี่ยมมาติดไม้ติดมือมาแล้วก็ มีเงินส่วนหนึ่งนะครับที่ผู้บริจาคมาให้เป็นการเยี่ยมเยียนกันนะครับวันนี้เราก็นำมามอบให้
ไม่ได้
กับครอบครัวสาเมาะ ครับ ครับก็อยากให้ คุณพี่ คนโตนะที่ดูแลน้องๆกำพร้าแล้วก็ ทุกๆคนนะครับที่อยู่ในบ้านหลังนี้ช่วย พูดกับพี่น้องทางบ้านหน่อย รู้สึกยังไงที่พวกเราเดินทางมาไกลจากกรุงเทพมาเยี่ยมเยียนกันวันนี้
รู้สึกดีใจขอบคุณมากค่ะ Terima kasih banyak-banyak.
ดีใจนะดีใจพูดไม่ออกเลยนะ
ดีใจค่ะค่ะ
แบบว่า ยังมีคนห่วงใยเรานะถึงที่เรา
ค่ะ
มาวันเนี้ย แล้วก็พี่น้องกำลังชมอยู่เนี่ยเราอยากจะให้พี่น้องได้ช่วยอะไร ครอบครัวเรา
ก็ก่อนแรกคืออยากให้ช่วยเรื่องทุนการศึกษาให้น้องแล้วก็อยากได้แบบสร้างห้องน้ำสร้างนี่นะที่อยู่พักอาศัยเนี่ยค่ะ คือถ้าว่า
ว่าเราอยู่อีกคนที่
ตอนนี้ก็อยู่กัน12คนค่ะ
ในตามที่เราเห็นในภาพนะ
ค่ะค่ะก็อยากได้ที่พักอาศัยว่า สร้างห้องน้ำใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะเราอยู่กันผู้หญิงไง
อ๋อ
จะเข้าห้องน้ำอะไรต้องเดินไปก็ลำบากอยู่
แล้วเมื่อกี้ทีมงานเข้าไม่ได้เลยต้องไป โอเคครับ
ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ก็พี่น้อง ที่ชมรายการนี้อยู่นะครับถ้าเห็นสภาพ ความเป็นจริงของครอบครัวนี้ที่เราพาพี่น้องไปชมแล้วเนี่ยสนใจอยากที่จะช่วยเหลือครอบครัวสาเมาะซึ่งอยู่ตำบล ตะลุกกะโปนะครับอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่มูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าตามที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์พี่น้องสามารถโทรมาบริจาค ช่วยสนับสนุนแล้วก็ ดูแลครอบครัวนี้ไปพร้อมๆกันอย่าลืมนะครับ เด็กกำพร้าครอบครัวสาเมาะรอท่านอยู่วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย